เหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ห้า นับได้ว่าเป็นเหรียญที่มีค่าอย่างมาก และเป็นเหรียญที่สร้างมาจากโรงกษาปณ์จากต่างประเทศทั้งหมด มีทั้งโรงกษาปณ์จากเยอรมนี จากอิตาลี และประเทศฝรั่งเศส บางเหรียญมีจำนวนการสร้างที่จำกัดขึ้นอยู่กับการสั่งผลิต เพราะรัชกาลที่ห้าได้พระราชทานให้กับข้าราชการฝ่ายในพระราชสำนัก ทำให้เหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้าได้รับความนิยมและมีราคาสูง พระองค์เป็นผู้ที่มีบารมีสูง ทำให้ผู้ที่บูชาเหรียญของพระองค์ จะได้รับบารมีไปด้วย ซึ่งเทียบได้กับพุทธคุณของพระเครื่อง มีทั้งที่ปลุกเสกและไม่ปลุกเสก ซึ่งเหรียญส่วนใหญ่ก็สร้างขึ้นมาเพื่อแจก สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจคือเหรียญกษาปณ์ที่เคยใช้อยู่ในระบบหมุนเวียน ในสมัยนั้นคือเหรียญช้างสามเศียรและเหรียญตราแผ่นดิน เป็นเหรียญที่นิยมของวงการพระเครื่อง สภาพเหรียญสมบูรณ์สวยๆ เหรียญช้างสามเศียรเหรียญเนื้อเงิน มีค่านิยมอาจสูงถึงหลักแสน ในขณะที่เหรียญตราแผ่นดินสภาพสวยสมบูรณ์ ค่านิยมก็เกือบหมื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจยิ่งนัก เหรียญทั้งสองไม่ได้ผ่านการปลุกเสก แต่มีความเชื่อว่าผู้ที่ได้แขวนจะมีโชคลาภบารมี และ นี่คือห้าอันดับเหรียญตราแผ่นดินและเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ห้า อันดับที่หนึ่ง เหรียญปราบฮ่อรัชกาลที่ห้า เหรียญนี้รัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้สร้างเพื่อเป็นบำเหน็จความดีความชอบแก่ผู้ที่ไปราชการสงครามปราบฮ่อเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญดังกล่าวมีชื่อว่าเหรียญปราบฮ่อ ลักษณะเป็นเหรียญเงินทรงกลม ด้านหน้าจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้า ด้านหลังจะเป็นรูปพระสยามเทวาธิราชทรงถือพระแสงของ้าว มีควานช้างอยู่ด้านท้าย รัฐบาลได้ว่าจ้างบริษัทที่ผลิตเหรียญกษาปณ์จากประเทศเยอรมนี ผลิตเหรียญนี้โดยมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ ห้าร้อย เหรียญเท่านั้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก และได้จัดส่งมายังประเทศสยามในปีถัดมาคือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด และได้เริ่มพระราชทานแจกเป็นระยะระยะ ตั้งแต่พ.ศ.แรกคือ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา แจกจนหมด ราคาเล่นหาอยู่ที่สภาพ ถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ก็อยู่ที่หลักล้านขึ้นไป อันดับที่สอง เหรียญกษาปณ์เงินหนึ่งบาท รัชกาลที่ห้า หลังช้างไอยราพต รศหนึ่งสองเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนี้รัชกาลที่ห้าได้โปรดเกล้าให้โรงกษาปณ์ในกรุงปารีสจากประเทศฝรั่งเศสผลิต เพื่อนำมาใช้หมุนเวียนแทนเงินตรารุ่นเก่า ในครั้งนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงตราแผ่นดินให้เป็นช้างไอยราพต ซึ่งหมายถึงสยามเหนือ สยามกลาง และสยามใต้ และเปลี่ยนระบบการเรียกราคาเงินบาทเป็นหนึ่งบาท สองสลึง หนึ่งสลึง โดยเฉพาะเหรียญหนึ่งบาท รศหนึ่งสองเจ็ดนั้น ผลิตขึ้นมายังไม่ทันได้ใช้ในระบบหมุนเวียน พระองค์ท่านก็ได้เสด็จสวรรคตเสียก่อน ซึ่งในเวลาต่อมารัชกาลที่หก ทรงโปรดเกล้าพระราชทานในงานพระเมรุพระบรมศพของรัชกาลที่ห้า ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกลมมีเฟือง มีพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าอยู่หน้าเหรียญ และมีอักษรระบุชื่อโรงกษาปณ์จากประเทศฝรั่งเศส ส่วนด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปของช้างไอยราพต ระบุรศหนึ่งสองเจ็ด และชนิดราคาของเหรียญคือหนึ่งบาท ราคาที่เล่นหากันปัจจุบัน เหรียญนี้ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ ก็หลักแสนขึ้นไปนะครับ อันดับที่สาม เหรียญเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง เหรียญนี้ผลิตที่โรงกษาปณ์จากประเทศฝรั่งเศส เรียกกันว่าเหรียญเอปาเต้ ซึ่งเป็นชื่อศิลปินผู้ออกแบบเหรียญ เป็นเหรียญที่ระลึกที่รัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประเทศยุโรป ไปสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในแถบยุโรป เป็นเหรียญที่รัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้สร้าง โดยว่าจ้างให้โรงกษาปณ์จากประเทศฝรั่งเศสเป็นผู้ผลิต ซึ่งในขณะนั้นประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตเหรียญร้อนได้ ผลิตได้เพียงปั๊มเย็น ประเทศไทยสร้างได้เพียงเหรียญที่มีศิลปะนูนต่ำ ส่วนเหรียญเสด็จประพาสยุโรปนั้นเป็นเหรียญเงินซึ่งปั๊มจากเครื่องร้อนสินนูนสูง ใช้ระบบเครื่องปั๊มที่มีความร้อนสูง ซึ่งเหรียญจะมีความคมชัดและนูนสูงมากที่สุด ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้า ผินข้าง ครึ่งพระองค์ พระเกศาเป็นผมหยักโศก ที่คิ้วมีความคมชัดมาก พระเศียรหันข้างมีชีวิตชีวา และมีความงดงาม มีหนวดบนริมฝีปาก พระเนตรมองตรง และมีขนตางอนแผ่วเบา ทำให้เห็นเหมือนมีชีวิตชีวา พลิ้วเหมือนกระพริบตา การจัดสร้างมีเพียงสองเนื้อ คือเนื้อทองแดงและเนื้อเงิน ส่วนราคาที่เล่นหา ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไป อันดับที่สี่ เหรียญรัชมังคลาภิเษก พระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ห้า พระราชพิธีนี้ถือเป็นพระราชพิธีที่มีความสำคัญยิ่งในสมัยรัชกาลที่ห้า พระองค์ทรงครองราชย์ครบ สี่สิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รัชกาลที่ห้าได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเหรียญนี้ขึ้น เพื่อพระราชทานให้กับพระบรมวงศา มีการจัดสร้างหลายเนื้อโลหะ มีเนื้อทองคำ เนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อบอน เนื้อเงินลงยา ส่วนราคาที่เล่นหา ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ หลักหมื่นขึ้นไปนะครับ อันดับที่ห้า เหรียญเปลือยรัชกาลที่ห้า เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือ รศหนึ่งหนึ่งสอง เป็นเหรียญที่ระลึกที่พระราชทานให้กับพระบรมวงศานุวงศ์ที่เข้าทูลละอองธุลีพระบาท ตำหนักนอก ตำหนักฝ่ายใน เพื่อเป็นที่ระลึกในงานที่ ฉลองพระราชพิธีสิริราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปี ในวันที่หนึ่งตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญทรงกลม ด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้า ส่วนด้านหลังเหรียญจะมีอักขระอักษรว่า ที่ระลึกการพระราชทานพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปี รัตนโกสินทร์ศก รศหนึ่งหนึ่งสอง อยู่ในช่อพุทธรักษาและช่อชัยพฤกษ์ สำหรับราคาที่เล่นหาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญหลักหมื่นขึ้นไป และทั้งหมดก็เป็น ห้า อันดับเหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้า เป็นที่รักใคร่ของประชาชนชาวไทยยิ่งนัก จนภายหลังได้พากันถวายพระนามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช พระราชาที่เป็นที่รักของราษฎร พระองค์ได้ปกครองประเทศด้วยความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ในระยะเวลา ห้าสิบสอง ปีเศษ และได้เสด็จสวรรคตในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีเงินมีทองใช้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ